เชิญคุณเข้ามาได้เลยครับ กระผมอาจจะแนะนำตัวช้าเกินไปหน่อย แต่กระผมมีชื่อว่า ยูเซะ ครับ ผมเพิ่งย้ายออกมาจากบ้าน ผมเพิ่งย้ายมาบ้านนะครับ ก็อาจจะไม่ค่อยชินเท่าไหร่ วันนี้เราจะค้างคืนกันที่นี่นะครับ ขอให้ทุกคนโปรดทราบด้วย คุณส่งจดหมาย คุณส่งกระดาษแผ่นนั้นมาให้ผมหน่อยสิ พอดี ผมต้องใช้มันในการจัดการเรื่องที่ต้องทำน่ะครับ อ๋อค่ะ ที่ห้องพัก อะไรกันแน่วันนี้ ทำฉันอารมณ์ไม่ค่อยดีเลย เฮ้ย คืนนี้จะหลับลงไหมเนี่ย อีกอย่างหนึ่งก็มีงานให้ทำซะด้วย งานลอบสังหาร งานลอบสังหารคนเนี่ยมันยากจริง ต้องใช้สมาธิสูง แต่นี่อะไรเนี่ย จะบ้าตาย งานก็เยอะอีก หืยหงุดหงิดเว้ย เอาไงได้ ใครมันจะไปแน่ใจล่ะฟะเนี่ย เฮ้ย บ่นจนแทบจะเป็นบ้าตายอยู่แล้วเนี่ย เฮ้ย งานก็ต้องทำเยอะแยะ ไงเป็นแบบนี้ไปได้เนี่ย เฮ้ย เบื่อชะมัด รีบนอนดีกว่า ใกล้จะเริ่ม เพราะใกล้เริ่มงานแล้ว เฮ้ย เจ้าเพื่อนคนนี้ จริงๆเลยนะ จริงๆเลยนะเพื่อนคนนี้ ไงเป็นงี้ได้เนี่ย ฉันกำลังรอเธออยู่เลยนะ สเตซี่ ไม่นึกเลยว่าจะกลายเป็นแบบนี้ไปได้ เป็นสิ่งที่มันไม่ควรเกิดขึ้นเลยใช่ไหม ถ้าหากเธอคงไม่มีวันได้เจอมันอีกแล้วก็ เธออาจตายได้เลยนะ โดยที่เธอจะไม่ได้รู้ตัวเลย ระวังตอนนอนก็แล้วกัน <laughs> และอีกอย่างอย่าไปยุ่งกับเพื่อนฉันเด็ดขาด แบล็คและไวท์ เขาเป็นเพื่อนฉัน ถ้าหากเธอทำให้เขาเสียใจ เธออาจต้องตายในสักวันหนึ่ง ที่มีรายชื่อเธอ บนคำสั่งที่ฉันต้องมาทำด้วยแล้วกัน เพราะคำสั่งก็คือคำสั่ง ฉันก็ต้องจัดการให้หมด หลังตอนรุ่งสาม อรุณสวัสดิ์สเตซี่ อรุณสวัสดิ์คาเมะ เช้าแล้วนะ เออ มากินข้าวได้แล้ว น้องชายฉันรอ น้องชายของฉันรอนานแล้ว ค่ะค่ะค่ะ จะไปอย่างนี้แล้วค่ะ กับข้าวเหรอเนาะวันนี้ นั่นสิพี่ ผมก็ว่างั้นเหมือนกัน เป็นแบบนี้ก็ดีเหมือนกันเนาะ นั่นสิครับพี่ชาย ขอบคุณที่มาเยี่ยมห้องพัก ผมนะครับ แล้วของผมนะครับ แล้วก็ที่บ้าน แล้วมาเยี่ยมที่บ้านผมบ่อยๆนะ พอดีผมไม่ค่อยมีเพื่อนเท่าไหร่ ยกเว้นน้องสาวของผมอะนะ เอาล่ะ พวกคุณกลับกันได้แล้วนะครับ ค่ะ ค่ะ ครับ ครับ ฉันกลับก่อนนะ ไว้เจอกัน จ้า ไว้เจอกัน นะ แหวว และแบล็ค และ และแบล็คกับไวท์น่ะ ไว้เจอกันนะ หนึ่งวันต่อมา ใช่ฉันก็ว่างั้นเนาะ ฉันคิดว่าจะไปซื้อชุดใหม่อ่ะ โอ้โห แก ดีจังเลยเนาะ แกเป็นไงอ่ะ ฉันไปเปลี่ยน ไปซื้อชุดใหม่มาแล้ว สวยใช่ไหมล่ะ โห สวยมากเลยแก เห็นแล้วอ่ะ ฉันน่ะ อยากจะไปซื้อชุดราตรีมาสักชุดหนึ่งอ่ะนะ เพื่อเปลี่ยนลุคตัวเองอ่ะ อ๋อ ฉันว่างั้นแหละนะ ใช่ไหมล่ะ นี่พวกเธอ ฉัน เอ่อ ขอคุยด้วยหน่อยได้ไหมอ่ะ นะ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  ขอคุยด้วยหน่อยนะ อ๋อ ได้สิ เข้ามาสิ ก็แบบว่าเอาไงได้เนาะ สิ่งที่มันควรจะมี จะมีก็คงมีใช่ไหม แซนซี่ ใช่ฉันก็ว่างั้นแหละ เนี่ยเนี่ยนั่นมัน หรือว่าจะเป็นคนคนนั้นนะ ไม่จริงนะ ไม่จริง โอ้จริงดิ อยากรู้จังเลยอะ ว่าเธอชอบแนวสีดำกับสีขาว ชอบสีไหนมากกว่ากันเหรอ ก็ชอบทั้งสองสีอะดิ จะให้เลือกได้ไง โหยแจ๋วเลยเพื่อน เหมือนจริงๆ ทำไมถึงเหมือนกันขนาดนี้ หรือว่าจะเป็นคนคนเดียวกันอย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่สิ ต้องเป็นด้านมืดไม่ใช่เหรอ ไม่จริงนะ ไม่เอา กลัวแล้ว <laughs> เออเออฉันกลับก่อนนะสเตซี่จะจะฉันไปก่อนนะ อ้าว กลับแล้วเหรอ มาคุยกันก่อนสิ ใช่ใช่ ฉันเพิ่งมาหา นะ ทำไมถึงกลับไปเร็วจัง คือว่าฉันมีธุระด่วนอะกลับก่อนนะ